ช่วยครูบา ช่วยครูบาหน่อย
วันนี้วันเด็กไปเที่ยวไหนครับ
ช่วยครูบา
วันเด็กทำงานครับ โอ้โห ปัดมือด้วย
นี่นี่นี่
เอเอเอเร็วเอ
อันนี้นี่นี่ โอ้โห
เอเอเอ
มีมดพี่ก้อนแล้ว
เพื่อนเพื่อน
พี่ก้อน
เพื่อนกัน
จริงค่ะเรียกเอเอยุยยุย
โอ้โห ก็ไม่ช่วยนี่ไม่เสร็จนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้เบาเลยเนี่ยก็เฮ้ยโอ้ยโอ้โหหนักเลย
โอ้ โอ้โห
มาช่วย
เร็วเร็ว
ช่วยถึงที่สุด
กันดิ
เร็ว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 
ดิ โอ้โห
โอ้โหเออให้ช่วยหน่อย
ระวังทับทับมือนะ
เออ ลองครูบา
นี่ด้วยนี่ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
น้องกรช่วยนะเนี่ย
โอ้โหปัดตูดอีก คนเดียวเลยเหรอคนเดียวเลยเหรออ่ะคนเดียวเลย
ระวังไม้มันหนีบ
พอ
อ่ะพอแล้ว stop
พอแล้วพอแล้ว
stop
อ๋อ stop แปลว่าอะไรนะ
โอ้โห
ตอนนี้ยกมานี่ ก็มาช่วยเสร็จเลย
เร็วเร็ว
อ๋อนึกว่าให้ก่อนมาตรงนี้
อันนี้ดีกว่าอันนี้
ใช่
ครับผมโอ้โหอุ้ยโอ้โหหนัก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 โอ้ยโอ้โหเบาเลย
ช่วยจับหน่อยดิ
มันจะเห็น
เบาเลยโอ้ย
โอ้โห
เข้าท่าอยู่
โอ้เก่ง
โอ้ย
โอ
หมดหมดหมด
เฮ้ยมัน้มีมดไม่เอาเอาก้อนที่ไม่มีมดเด็
เอาแล้วเอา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 ไปเลย
เอาเอา
เออไม่เป็นไรน้องกรชนะมดอยู่แล้ว
เอา เดี๋ยวไอ้กัดตัวอีก
แล้วยุงอ่ะเจ้าคะ
เออเออโอ้โหเบาเลย
ยุงอ่ะเจ้าคะ
ยุงก็ชนะ
เบาเลย
ชนะเหรอคะเต็มขา
ชนะหมดก็ โอ้ย
เออระวังระวังระวังบอกพี่
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายเออบ๊ายบาย
บอก อย่ามากัด
เฮ้ย จับใส่ก้อนนะ
อย่ามากัดกอดอีกนะ
เจ็บอะไรมดดำมันกัดที่ไหนเหรอมั่ว มดดำไม่กัด เอาอีกเอาอีกน้องกรเอาอีก
เอาเร็วเร็วก่อน
โอ้โห
ก่อน
พี่บุ้งพี่บุ้งเห็นกรยกนี้เหนื่อยไหมคะพี่
ยกไปขึ้น
ไม่เหนื่อยเลย
เฮ้ย
ไม่เหนื่อยเลยค่ะพี่ยกคนเดียวกี่ตั้งอะ
ไม่เหนื่อย หนึ่งตั้งใหญ่ๆค่ะ
โอ้ยเบาผิวโอ้ยหนักอ่ะ
ช่วยยกดิ